เคนชินรอดจากเหตุการณ์ที่คาโอรุตกน้ำร่างกายอ่อนแรงลอยมาติดฝั่งและพบกับฮิโกะเซจูโร่เขาต้องฝึกฝนอีกครั้งเพื่อเรียนรู้อมตะดาบสุดท้ายของวิชาฮิเทนมิซึรุงแต่ฮิโกะไม่ยอมสอนง่ายๆ เพราะเคนชินยังไม่พร้อมที่จะฆ่าหรือถูกฆ่าชิชิโอะรวบรวมกองกำลังใหม่และเตรียมใช้เรือรบเหล็กถล่มโตเกียวเขาต้องการล้มรัฐบาลแล้วขึ้นเป็นผู้นำด้วยความหวาดกลัวและกำลังนี่ฉากบ้าคลั่งที่ยูกิชิโร่เรียวพ่อมดไฟเผาคนเล่นฮิโกะทดสอบจิตใจเคนชินเคนชินต้องยอมรับว่าเขาไม่ได้อยากตายแต่ต้องการมีชีวิตอยู่เพื่อปกป้องนั่นคือกุญแจของท่าไม้ตายสุดท้ายอามาคาเคะรุยุโนฮิราเมคิเคนชินผ่านบททดสอบและได้ฝึกท่าสุดท้ายข่าวดีคาโอรุยังมีชีวิตอยู่เธอถูกช่วยไว้และรอให้เคนชินกลับมาทุกคนในกลุ่มเริ่มรวมตัวอีกครั้งซาโนะยาฮิโกะเมกมิเคนชินตัดสินใจเข้ามอบตัวต่อรัฐบาลเพื่อขอสิทธิ์สู้กับชิชิโอะระหว่างถูกจำคุกรัฐบาลก็ตระหนักว่าเขาอาจเป็นคนเดียวที่หยุดภัยนี้ได้เคนชินและเพื่อนบุกขึ้นเรืออารบเหล็กของชิชิโอะมีฉากการต่อสู้แบบบู๊หมู่ขั้นเทพกับบรรดาขุนพลทั้งหลายแต่ที่สุดของที่สุดที่ศึกสุดท้ายสี่รุมหนึ่งกับชิชิโอะศึกที่ไม่มีใครยั้งมือเคนชินซาโนะไซโตะและอาโอชิปะทะชิชิโอแต่แม้จะรุมสี่ชิชิโอยังโหดเกินคนเพราะร่างกายเขาควบคุมอุณหภูมิไม่ได้ไฟในตัวเขาลุกโชนเรื่อยๆจนร่างกายจะเผาไม่ตัวเองเคนชินรวมแรงเฮือกสุดท้ายใช้ท่าไม้ตายให้ที่สุดมาอมตะกระบวนสุดท้ายตัดผ่านไฟของชิชิโอชิชิโอตายลงพร้อมรอยยิ้มราวกับโล่งใจเคนชินกลับมาหาเขารุเขาบอกว่าขอโทษที่ทำให้รอและขอโทษที่จากไปทั้งคู่เดินกลับสู่โดโจพร้อมเพื่อนๆมือสังหารสิ้นสุดตำนานแล้วกลายเป็นเพียงคนธรรมดาที่อยากใช้ชีวิตให้มีความหมาย